สำหรับตัวลำโพง Anker Soundcore Mini ครับในการเชื่อมต่อ FM นะครับ ถามว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับ ก็คืออันดับแรกคือเราเข้าเข้าสู่โหมดนะครับ เลือกในเรื่องของวิทยุนะครับ แล้วก็ต่อสายสัญญาณด้วยนะครับ ก็คือสายชาร์จนั่นเองนะครับ เป็นสายไมโครนะครับ ตรงหัวขั้วนะครับ
ก็ดีอะไรก็ดีนะครับ biometric
ตอนนี้เราต้องการสแกนสัญญาณก็ให้กดปุ่มตัว play เนี่ยครับค้างไว้นะครับ จะมีเสียงสัญญาณ นะครับ จะมีเสียงสัญญาณ
เรียนจบก็มีข้อมูล
สัญญาณก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
ต้น
อันนี้มันจะหาคลื่นสัญญาณนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ พอเรา
ทะเลาะกัน
ต้องการที่จะฟังอะไรนะครับ ก็กดว่า
ก็ไปแค่
มันก็จะหยุดสถานีที่เราล็อกไว้นะครับ
ไปแค่
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ดิจิทัล ตัวเดียว
แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอ่อ ปรับเปลี่ยนสถานีนะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มบวกก็ได้นะครับ ค้างไว้มา หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับ
ทะเบียนบริษัทเวลาไป
แบบก็จะเปลี่ยนสัญญาณ คลื่น เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสัญญาณคลื่น ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่รองรับสัญญาณได้นะครับ
ให้กับผู้เรียน
เห็นไหมครับ
โดยผ่านการขัดง่าย โดยเธอก็ดูแลชมรมการแสดงที่มาโครงหลงไหลใน
เห็นไหมครับ
วรรณกรรมและเป็นสมาชิกอยู่นะครับ
ก็เป็นลำโพงที่ โอเคเลยนะครับในราคาห้าหกร้อยบาท
และมาครงย้ายมาอยู่ที่ปารีสในปีสุดท้ายของชั้นมัธยม
เจ๋งดีเหมือนกันครับรับวิทยุได้ด้วยนะครับ
สัญญาไว้ว่า
วางบนโต๊ะวางอะไรเงี้ยครับฟัง
แต่งงานกับคุณครู ในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนตัวผมว่าโอเคใช้ได้นะครับ
ซึ่ง
ฟังเสียงเพลงก็ต่อบลูทูธก็ใช้ได้นะครับ
ตอนนั้นบริจิตเนี่ย ก็เป็นคุณแม่ของ
เป็นหนึ่งลำโพงที่น่าสนใจนะครับ รองรับ เอ ส ดี card ได้เอ
ลูก นะครับ
ยู เอ็กซ์ ได้บลูทูธได้นะครับ
แล้วคือเธอมีเธอมีสามีแล้ว
สำหรับ
และเป็นและมีลูกสามคนแล้วด้วยนะ
ลำโพง Anker Soundcore
และตอนหลังหย่ากับสามี
Mini นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ในตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะครับสนใจก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ
แล้วก็มาแต่งงานกับมาครงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับสำหรับ
ทั้งคู่เนี่ยอายุห่างกันท่านผู้ชมฮะยี่สิบห้าปี
ตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ
นะ